ในเบรกนะจ๊ะเรา random ทั้ง ชื่อคนที่อยู่ในเบรกและ spot ด้วยนะครับ บัมบี้แฟนฉันธีรศักดิ์ปลายบูมพิตีนัทภพวันวิวัฒน์สบาสตาอัครพันธ์พีจีเปเปอร์แพนเนตวันวิวัฒน์มีนัทสอนคอตตอนวินชลทิศสบาสวัญญพัฒน์ปลายแบงค์ทีแล้วก็กิติทัศน์และนอกจากชื่อคนและ spot นะจ๊ะ spot สุดท้ายมันไม่ใช่ spot สุดท้ายต้อง random ทั้งคู่มีดอลลาร์หนึ่งกล่อง เดี๋ยวจะส่งไปให้ด้วยเช่นกันว่าใครได้ นะเรา record ว่า record อยู่เรา random ชื่อคนก่อนไหมชื่อคนก่อนไหม ชื่อคนก่อนแล้วกันมา ชื่อคนก่อนแล้วกันนะ นี่นะจ๊ะบนสุด คือบัมบี้ล่างสุดคือกิติทัช จ้ะ dice roll 4ทีครับ4ที ต้อง list นี้ดิ4ที ใช่ไหม4ที1 2 3แล้วก็4 4ทีนี่คือชื่อคนก่อนทุกคนมันยังไม่มีผลอะไรบูมทีอยู่บนสุดล่างสุดคือวินชลทิศนี่คือ4ทีนะ4ที แล้วก็4ทีจาก list นี้1 2 3แล้วก็4วัน4ทั้งที่4จ้ะ ดอลลาร์ไปอยู่เลข4อ่ะ ดอลลาร์ไปอยู่เลข4ตั้งกระพันมั้งฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเช็คให้ สักครู่นะจ๊ะ มาดูให้ บูมทีเซเนกาบุกเบก500ซาบาสยูเซเลดี้กิติทัชได้เยอรมันต้าได้ดอลลาร์ไป1กล่องแต่ไม่ได้ทีมนัตภพอังกฤษบัมบี้ฟรานซ์พี่ตี เม็กซิโก วันวิวัฒน์เซอร์เบียซาบานนอร์เวย์ปลายอาร์เจนแฟนฉันอุรุกวัยแบงก์อิตาลีพีจีเพชรแมนไนจีเรียปลาย USA ธีรศักดิ์โคเรียเมสโปรตุเกสวันวิวัฒน์โคลัมเบียคอตตอนได้สวีเดนปัญญพัฒน์ได้ไอร์แลนด์บวก BC 500แล้วก็วินชลทิศได้เวลบวก BC 500เช่นกัน
ไปเนี่ยจริง
go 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 one box ปรากฏเป็นแบบบล็อกเคสฮิตหรือบล็อกคาบูไปนี่อาเลยนะ หรือแบบวัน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 ออก
แอนิเมชันออก
อะไรเงี้ย ซึ่งนี้มาจากคนละเคสกับเมื่อกี้นะครับ
ใช่ดิครับเขาเตรียมที่
เกินอยู่แล้วพี่
ที่มัน full case อยู่แล้วเนี่ยครับ แล้วก็นึกว่าไม่มีใครฟัง
กระบงบุฟฟอนกระบงมาดินี่
ก็อินเตอร์ไอ้อินเตอร์เหี้ยอะไรอิตาลีเหรอ
ไม่ได้อิตาลี แน่
ได้อินเตอร์เหรอ
กระบงมาดินี่
ถ้าออก
ทับ
ถ้าออกดูโอจะมีคนเจ็บปวดมากเลยนะเนี่ย
ดูโอ้ยได้เลยอ่ะใครรู้ไหม
ที่สี
ดีแล้วว่ะ ไอ้มันคืออะไรเขาติอะไรนะ
ตีไอ้นี่
บุฟฟอน
แต่แกได้แล้วแกได้จากกูไปแล้ว
อ๋อ เอาเอาของแกอ่ะที่มึงเปิดยี่
เออ
ฮาเมสฟอลโล่
พิมพ์ด้วยเพราะว่าสีแดงไม่ขับสี
อ๋อนี่รวมได้เพราะมันต้องไม่แยกตามทีมแล้วนี่ถูกไหมใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สมองเลยครับ
อันนี้ น่าจะเหนื่อยนะกล่องเดียวก็เหนื่อยเหมือนกันกล่องเยอะก็เยอะ
300 เอาไปครับกล่องเดียวก็300เอาไปครับ
300กว่าใบเลยเหรอพี่
360
ไอ้เหี้ยแต่ละใบ10 ปี
กูจำได้ว่าปีที่แล้วอ่ะ คนเขารวมแบบเนี้ยแต่กูให้ใบนี้ด้วยเลย
ฮะ
แต่แล้วว่าแยกยังไง
จริงๆอันนี้ก็ต้องให้ เอาหมายถึงว่าต้องรวมไป
แฮร์รี่เคน
เออก็ใช่ไง
แฮร์รี่เคน
ไปตามปีที่แล้วอ่ะ
ใครอ่ะ
อิสมาลซา
พี่ณัฐภพ อิงแลนด์
มีเมสซี่แมจิเชียนนะ
สวย อีนี้เธอสวย
แอนิเมชันอะสวยดี
ออกยากมากเลยแอนิเมชัน
แต่มันจ้าบาง
บาง
บาง
มันก็บาง
ก็ ไม่รู้หนาปกตินิดนึง
ไม่พี่
มันหนา
เดี๋ยวนี้มันขโมยมาแล้ว
ถ้ากระโมงพีซึมอาจจะหนา
เอ๊ะเดี๋ยว
กล้า
มันหนากว่าไอ้กระดาษทั่วไปนะหมายถึงว่ามันแบบมันมีหนาเฟล็กมานิดนึงมั้ย ไม่เหรอ
แมคคาลิสเตอร์
มันคือแบบนี้
บลู
นิดนึง
ดอนนารุม่าทับ 49 35/49ดอนนารุม่า
นิดนิดนิดนี่
เฮ้บวนบู
คิดว่า
เออฮิตว่ะ
จริง
ไอ้ในกล่องพวกเราว่าหรือไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ป้า
ต้า อัก คาระ พัด
ได้กล่องนี้อย่างคุ้ม
มาเขียนมา
เสร็จแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
ใช่
เอาไว้ท้ายสุด
นี่ไง
ยังไม่ได้เปิดใจเย็นเลย
ไม่ใช่สีน้ำเงินนี่จบนี่ปวดแล้ว
จูด19/199อาจจะสีน้ำเงินก็ได้รู้ยังไม่ใช่
ไม่แต่คุณจะไม่ลุ้นขบูมลุ้นอะไรเลยเหรอ
จบละ
คุณบอกลายเซ็นออกคุณจบแล้วเหรอ
มอดีนี่ครับบูม
เอาถ้าออกขบูมมาดินี่ผมเอานะฮะ
ออสการ์
เยอะนะเว้ยอิตาลีแอนิเมชันเดล
เออ
ขบูม
หน่อยเขากินอยู่เลย
ขบูมบุฟฟอนบุฟฟอนมัน
ขบูมป้อนมาดีนี่แล้วก็มีตัวนึงอ่ะเอาภูมิสามใบให้มันตัวนึง
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวนายหมูปะ
อ๋อเออ
เดลแอนิเมชันเนี่ย
ใช่ใช่ขบูมสามใบ
แอนิเมชันพูดผิด
มันจะคอนเทนต์มากถ้าขบูมสีทองเป็นเงี้ย
นั่น
เอาให้มาก่อน โรมันหาไม่มี ที่แบบ
มีสีไม่มีสีก็อย่างเลยเคสโรมันยังไม่ออกเลยครับ
เป็นก็บอลตี้
แจกอะไร
เงินนั่นแหละทบไปเรื่อยๆ
BC อ่ะ
เออไม่ใช่บีซีหรอกมีแต่มันไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ของเราก็จะประกาศ bounty นะครับ มีมากกว่าหนึ่งด้วยครับ
ขบูมลานก่อนนะพี่
ไม่ใช่
มี bounty หลายแบบครับ
นี่หลายแบบด้วย
พี่มันชอบทำอะไรมันยาก
ใช่ครับ
ชอบอะไร
มีทั้งเงินสดทั้ง BC ครับสูงสุดคือมี BC หมื่นด้วยครับ เงินสด 5,000 อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ดอนนารุมะ เม็กซิโกลุยส์โรโม 92/299 คาร์ลอสโรดริเกส โด
พี่ดู
โคโลมัวนี่
เราบีซีเปิดยังไง
ไม่รู้ว่าเปิดวันนี้เหรอ
บอกว่าจะไลฟ์3 ทุ่มไม่ใช่เหรอ
ผมต้องเปิดค่ำๆ
อ๋อไม่3 ทุ่ม 15แต่ว่าต้องรันดันทุกประเทศ
เหลือนิดเดียวเอง4-5 นาทีแล้ว
ลายเซ็นมาแล้วผ้ามาอะไรฮะ ก็อยู่ที่ว่าจะมีคาบูมหรือเปล่าถูกไหม
ใช่ครับ
รันสี่ต้องมีอีกมีรันอีก
อีกใบไหม โจสกาลี่ขวัญใจอาร์มเขา
อุ้ย ใช่ใช่ ตอนนี้ผมชอบไมค์เมยองพี่ ผมเปิดได้มันในฟีฟ่ามา8 รอบแล้ว
ไม่ยอมเลย
ใช่ครับ แล้วมันเป็นตัวที่แย่ที่สุดในโปรโม
แงกแงกกันนะ
ไม่แย่ ไม่มีใครอ่ะ
เราเลี้ยว เรด อาฮัสซานยูซุฟ 274/299 ขอบคุณมาดูแล้วไม่มาแล้วตรงนี้
นี่
คุณได้รันต่ำสุดในกล่องไหม
สองซองพี่ แน่นอน
ไม่รู้มาก
แน่นอน บูมดำไป
เฮ้ย
แนวและทอง
เอาดำเลยเหรอ
ทองเกรด
ไม่เกิดนะเหี้ย10 ใบเหี้ย ทั้งโลก10 ใบคุณบอกเกิดเหรอ ทำไมคุณโหดจังวะ
สองซองท้ายกับดูเลเซนครับ เอาไป ซักกินี่
เอื้อ
จบ
อุปามาคาโน่
เปิดได้คือบูมดำเลย
นั่น
คุณเอาอะไรมามั่นใจว่าถ้ามาแล้วจะเป็นอิตาลี
อาจจะได้ลายเซ็นนะนั่น
เราล่อ เอาโลสีทอง
ลายเซ็นที่ออกคือ
Beautiful Game
ขอน้ำเงินนะ
เฮ้ยบูฟอนว่ะไม่ใช่บูฟอนยาวดิ
ซักกินี่อิตาลีมาเทียซักกินี่
โอ้โห ใคร ที่อยู่ทีมอะไรตอนนี้
จูราซิโอเหรอ
เหรอ เล่นตำแหน่งอะไร
ปี
ไม่ได้ดูบอลนาน
ก็แบกลาซิโอเลยแต่ตอนนี้แบกไม่ไหว คนอื่นแพ้เลยลาซิโอ
มันที่หนึ่งนะแต่เจ้าเขาไม่เอาเมื่อคืน
บูมหนึ่งพันหนึ่งเป็น
ดีใจใจ
คิดซีรีส์แฮร์รี่เคน อัสซานยูซุฟ274/299ลุยส์โรโม92/299ชลอตเตอร์แบ็ก23/149จูดเบลลิงแฮม19/199แล้วก็ดานารูม่า35/49ลายเซ็นเป็น ซากานี่ Beautiful Games ไม่รัน One Box Random ส่วนคนที่ได้กล่องคือต้าอัครพันธ์เดี๋ยวจะส่งไปให้นะจ๊ะ